หลายๆคนคงงงว่า เฮ้ย มีซิลิโคนในเครื่องสำอางด้วยอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ใช้ เพราะว่ามันจะอุดตัน เลือกได้เราจะไม่ให้มีซิลิโคนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเชื่อเหล่านี้ อยากรู้ไหมคะว่าถูกหรือผิด อ่า วันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องซิลิโคนค่ะ ว่าเขาอะทำให้ผิวอุดตันจริงหรือเปล่า ก่อนอื่นนะคะ ก็มาพูดถึงเรื่องซิลิโคนก่อนนะคะ ซิลิโคนเป็นสารโพลิเมอร์สังเคราะห์นะคะ ที่เกิดจากปฏิกิริยาโพลิเมอร์ไลเซซินแบบควบแน่นนะคะ ซึ่งตัวเขานะคะจะประกอบด้วยซิลิคอน ออกซิเจน ไฮโดรเจน แล้วก็คาร์บอนเป็นส่วนประกอบนะคะ แล้วเราก็จะเห็นบ่อยเลยว่าซิลิโคนเนี่ยใช้แพร่หลายนะคะ ในในหลายๆสาขาเลยโดยเฉพาะอย่างสาขาแพทย์นะคะ เราก็จะเห็นพวกอวัยวะเทียม อย่างเครื่องสำอางคือใช้เยอะมากนะคะ คือใช้เกี่ยวกับผม เกี่ยวกับบำรุงผิว หรือว่าเป็นตัวเมคอัพค่ะ ซิลิโคนจริงๆอ่ะไม่ดีใช่ไหมอ่ะเราควรเลี่ยงคือแบบมันจะทำให้ ผิวหน้าเราอุดตันหรือเปล่าอ่ะ เออ ขอตอบนะคะว่าไม่จริง แต่ก็มีบางส่วนนะคะที่จริง ก็คือว่า ตัวซิลิโคนนะคะเป็นส่วนประกอบโมเลกุลที่ใหญ่ คือส่วนประกอบโมเลกุลของซิลิก้านะคะ คือเขาจะใหญ่มาก ข้อดีของซิลิโคนนะคะ ก็คือ หนึ่ง คือทำให้ เนื้อสัมผัสนะคะ นุ่มลื่น ทาแล้วเกลี่ยแบบง่ายค่ะ สองนะคะ เป็นตัวทำละลายสีอยู่ในเครื่องสำอางนะคะ ทำให้มันเกลี่ย เกลี่ยสีเสมอกันนะคะ ไม่เป็นคราบด้วย ก็พวก พวกรองพื้น พวกคอนซีลเลอร์ค่ะ สามนะคะ เขาจะเป็นตัวช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ ในการสะท้อนแสงออกนะคะ จะทำให้เรารู้สึกดีนะคะ ว่าผิวดีขึ้น แต่อันนี้มันก็แค่ชั่วคราวค่ะ สี่นะคะ เขาจะเป็นตัวกักเก็บน้ำ ความชุ่มชื่นใต้ผิวไม่ให้ระเหยออกจากผิว ซึ่งอันเนี้ยส่วนใหญ่คือแบรนด์หลายๆแบรนด์นะคะ เขาก็จะใช้ตัวนี้ในการเคลมว่าสามารถกักน้ำใต้ผิวเนี่ยได้ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงด้วย ห้านะคะ เขาก็จะเป็นตัวที่สามารถที่จะนำพาพวกสารประกอบ หรือว่า active สำคัญสำคัญนะคะ ให้ซึมสู่ผิวอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เป็นเพราะว่าตัวซิลิโคนนะคะ เขาจะมีโมเลกุลที่ใหญ่ค่ะ แล้วก็ช่องว่างระหว่างโมเลกุลที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นจะ เขาก็จะทำหน้าที่เป็นทั้งเกราะนะคะ ป้องกันความชุ่มชื่นในอีกอันนึงนะคะ เขาก็จะเป็นตัวที่ระบายนะคะ ได้อย่างดี แล้วก็สาร active บางตัวนะคะ เขาจะใช้เวลานานในการที่จะค่อยๆดูดซึมลงผิวเนี่ย เขาก็จะได้ สาร active เหล่านั้นเนี่ยก็จะอยู่ในซิลิโคนนะคะ แล้วก็ค่อนข้างสามารถที่จะสามารถใช้เวลาในการค่อยๆซึมสู่ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเครื่องสำอางของเรามีซิลิโคนดูง่ายๆนะคะ ก็จะมีเมติโคนกับไซโลเซนนะคะ จะอยู่ท้ายส่วนประกอบนะคะ อย่างเช่นไดเมติโคนนะคะ ที่เราเห็นบ่อย แล้วก็ไซโคลเพนทาไซล็อกเซนนะคะ แล้วก็ไซโคลเฮกซาไซล็อกเซนนะคะ สองอันนี้แหละที่เราก็จะเห็นในส่วนผสม แล้วก็เขาอ่ะก็แปลว่าเขาอ่ะมีส่วนประกอบของซิลิโคนค่ะ ซึ่งหลายต่อหลายคนนะคะ ก็รู้สึกว่าหลายต่อหลายคนมีความเข้าใจว่าซิลิโคนจะทำให้เกิดผิวอุดตัน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ซิลิโคนเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดผิวอุดตันอะไรนะคะ อย่างสิวอุดตันนะคะ คือการสะสมของคอมิโดนในรูขุมขนมากเกินไปแล้วไม่สามารถระบายออกมาได้นะคะ คนที่ผิวมันนะคะ เขาจะมีน้ำมันที่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอน้ำมันในผิวนะคะ รวมกับเยื่อบุของรูขุมขนเรานะคะ ก็จะเกิดเป็นก้อนยางคือคอมิโดนขึ้นมานะคะ แล้วพอยิ่งคนผิวมันเนี่ยเจอน้ำมันหรือซิลิโคนที่ทาลงไปที่หน้าเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ส่วนของคอมิโดนเนี่ยมันก้อนมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มันก็จะเป็นการอุดตันอักเสบเป็นสิวอักเสบขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการที่ทาซิลิโคนเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุหลักนะคะ ในการทำให้เกิดการอุดตัน แต่จริงๆแล้วมันเกิดจากปัจจัยอื่นๆด้วย คือน้ำมันบนผิวหน้าเรา ความเครียด ฮอร์โมน แล้วก็สารเคมี แล้วก็เกี่ยวกับเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ ที่มาผสมปนเปอาจจะทำให้เกิดสิวอักเสบขึ้นมาอีก นอกจากนี้นะคะ ยังมีข้อมูลอื่นๆที่ส่งเสริมว่าตัวซิลิโคนเนี้ยมีประโยชน์ด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นสถาบันของอเมริกาเกี่ยวกับผิวหนังนะคะ American Academy of Dermatology นะคะ เขามีบอกว่าจริงๆซิลิโคนมีประโยชน์มากเลยใน เอ่อ เครื่องสำอางที่เป็น foundation หรือว่ารองพื้นนะคะ สำหรับคนที่เป็นปัญหาสิวหัวช้าง หรือว่ากับคนที่มีปัญหาผิวหนังคือโรคผิวหนังโรซาเซียนะคะ เขามีประโยชน์มากเลยนะคะ ในการลดความแดงของผิวนะคะ แล้วก็ลดการระคายเคืองได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วว่าซิลิโคนไม่ได้เป็นต้นเหตุของการอุดตันนะคะ มันต้องมีปัจจัยอื่นๆมาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องซิลิโคนกันแล้วใช่ไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนนะจะลองไป ทบทวนดูว่าซิลิโคนมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ส่วนผสมต่างๆอ่ะก็ไม่มีส่วนผสมใดเลยนะคะ ที่รับประกันว่าจะไม่มีใครแพ้หรือว่าระคายเคืองได้ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ยังไงนะฝากช่อง Creme Cafe Beauty Thursday นะคะ เราจะมากับความรู้เรื่อง Beauty ค่ะ ทุกวันพฤหัส วันนี้นะขอไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ สามทุ่ม ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ